สนับสนุนโดย AIS วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์ Discover 500
เธอหวนคืนมา พร้อมกับ คำว่าขอโทษ ต้มความเข้มแข็ง กำแพงความโกรธก็พังทลายไม่มีชิ้นดี เวรหรือกรรมแต่ปางไหน ถึงตัดเธอไม่ได้สักที ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เคยตัดสินใจ จะไม่ให้อภัยอีกแล้ว แต่พอเธอกลับมา ทำสีหน้าเศร้าๆพูดประโยคเงาๆว่าลืมรักเราไม่ได้ บอกว่าสำนึกผิดอยากขอเริ่มต้นใหม่ คนหัวใจหวั่นไหว ก็อ่อนระทวยทุกที พร้อมทุกกรณีที่จะเจ็บอีกครั้ง หากเธอยังไม่รู้จักพอ กลืนศักดิ์ศรีลงคอเพราะคำเดียวคือรักแพ้ลมปากจากเธอทุกที ได้แต่หวัง ลึกๆในใจ ให้เธอรู้ความหมาย ของคำว่ารักให้มากกว่านี้ พร้อมทุกกรณีที่จะเจ็บอีกครั้ง หากเธอยัง ไม่รู้จักพอ กลืนศักดิ์ศรีลงคอ เพราะคำเดียวคือรักแพ้ลมปากจากเธอทุกที ได้แต่หวังลึกๆในใจ ให้เธอรู้ความหมาย ของคำว่ารักให้มากกว่านี้ เธอพลาดพลั้งไป เพราะอาจหวั่นไหวไปบ้าง ปลอบใจเจ็บรักถึงโดนทิ้งขว้างก็ยังอภัย ให้เธอทุกที อยากขอเธอครั้งสุดท้าย จากหัวใจ เจ็บเจ็บดวงนี้ ได้โปรดเถิดนะคนดี พูดผ่านมาน้ำตา ว่าเธออยากหลายใจอีกเลย ได้โปรดเถิดนะคนดี นับจากวันนี้ไป เธออย่าได้ หลายใจ อีกเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ช่วงที่3สนับสนุนโดย AIS นะครับ และขอต้อนรับคุณแมนมณีวันอาสยาม โอ้โหพี่
เอาด้วย
เห็นวิธีเดินก้าวเข้ามาในวงการเพลงของน้องแมนเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่
ครับ
ครับ
เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความสามารถ
ครับ
แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่แปลกมากเพลงของเขาทุกแนวที่เขาร้องมาเนี่ยถ้าเป็นแนวแบบเนี้ยเขาจะ top hit ทุกที
ค่ะ
เพราะเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีแบบมี feeling แบบสุดๆ
สุด มี feeling ใช่
ซิงเกิลล่าสุดเลยครับพี่แมนครับ
ครับผมพร้อมทุกกรณีที่จะเจ็บครับ
อืม
พร้อมทุกกรณีที่จะเจ็บปล่อยออกมาไม่นานพี่ยอดเป็นล้านวิวแล้วนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมครับโด่งดังมากเลยทีเดียว
ครับ คืออย่างนี้ครับแค่แมนมณีวันดูคนเดียวก็800,000แล้วครับ
ไม่ขนาดนั้นพี่ พร้อมทุกกรณีที่จะเจ็บเป็นยังไงครับพี่แมนครับ
เป็นอัลบั้มนะครับอัลบั้มชื่อแมนหวานมันครับ
จริงป่ะขอชิมหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ แมนหวานมันเพราะครบรส อัลบั้มชุดนี้นี่ครบรสแน่นอน
ครบรถ <laughs> ครบรถครับมีเพลงเร็ว5เพลงแล้วก็เพลงช้าอีก5เพลงก็ฝากแล้วกันนะครับสำหรับอัลบั้มชุดนี้นะครับชื่อชุดว่าแมนหวานมันนะครับแล้วก็สำคัญที่สุด
ยังไงพี่แมนครับ ครับ
20-21 นะครับธันวาคมนี้นะครับฝากด้วยนะครับแฟนๆทั่วไทยเลยนะครับ
เดือน ครับ
ไปชมศิลปินของค่ายอาสยามทุกคนเลยมีมากกว่า100กว่าเบอร์นะครับเป็นมหกรรมที่ยิ่งใหญ่เขาเรียกว่า festival นะครับครั้งที่4เราจัดมาแล้ว3ปีปีนี้เป็นปีที่ 4
จัดมาทุกปี 2 วัน 2 คืนเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับคุณผู้ชมครับไปกันให้เต็มที่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับพี่แมนมณีวรรณอาสยามครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมนะครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการเป็นช่วงข้อคิดคำคมครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณสราวุธเหล็กดีนะครับจากจังหวัดนครราชสีมานะครับเขียนเข้ามาว่า เกิดเป็นคนต้องดิ้นรนอดทนสู้ ไม่มัวอยู่จมปลักกับปัญหา ใจเข้มแข็งแล้วแก้ไขด้วยปัญญา ในไม่ช้าปัญหานั้นจะคลี่คลายนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ป้าอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งเพื่อจะไปเปลี่ยนหลังคาบ้าน แล้วก็ดูแลพ่อและก็หลาน ช่วยโหวตให้ป้าด้วยนะคะ ป้าสมหวังค่ะ หมายเลข 46 ค่ะ
ผมอยากได้เงินไปดูแลครอบครัว และทุนการศึกษาของบุตร ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ ใหญ่หมายเลข 45 ครับ